ทำคนวงการและชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น ล่าสุด ไอจีของใบเตย สุธีวันเคลื่อนไหว โพสต์คลิปอวยพรวันเกิดคนนี้ ถือเป็นโพสต์แรกในอินสตาแกรมของใบเตย สุธีวัน หลังจากที่ใบเตยและดีเจแมนต้องโทษเข้าไปอยู่ในเรือนจำตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยอินสตาแกรมของใบเตยได้มีการโพสต์คลิปอวยพรวันเกิดน้องเวทมนต์ลูกสาววัยสามขวบ ซึ่งจากแคปชั่นใต้คลิปคาดว่าลุกน้องชายของใบเตย สุธีวันเป็นคนโพสต์ให้ โดยระบุข้อความว่าพ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะลูก ทั้งสองคนฝากน้ำมาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดู และอย่าลืมทั้งสองคนนะลูก สุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์ แก้วตาดวงใจของป๊าป๊าแมน และแม่ใบเตย สุธีวัน แล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ และเมื่อวานนี้ก็ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นโพสต์ของแม่ป๋องพิมพ์แขกุญชรณอยุธยา ถึงกับเศร้าตามไปด้วย เพราะแม่ป๋องได้โพสต์ข้อความคิดถึงลูกชาย ดีเจแมนพัฒนพล ในวันแม่แห่งชาติ ผ่านทางอินสตาแกรมของตนเอง โดยแม่ป๋องพิมพ์แข โพสต์ภาพเก่าที่ดีเจแมนเคยโพสต์ไว้ เป็นรูปที่ดีเจแมนก้มลงกราบเท้าคุณแม่ โดยแม่ป๋องเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าปีนี้แม่คิดถึงมาก ไม่ได้กราบเท้าแม่เหมือนทุกปี บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูก หลังจากที่แม่ป๋องได้โพสต์ข้อความถึงลูกชายสุดที่รัก งานนี้ลูกน้องชายของใบเตย สุธีวันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยข้อความสั้นๆในโพสต์ดังกล่าวว่า รักแม่ค่ะ